หลัง วาย จี นะคะถูกแฉค่ะถึงความลำเอียงในการดูแลลิซ่านะคะที่ต้องบอกว่าไม่เท่าเทียม member คนอื่นๆค่ะผ่านทาง ซี อี โอ นะคะของ Bulgari ค่ะที่ วาย จี ค่ะไม่ให้ลิซ่านะคะไปร่วมงานใดๆค่ะเป็นเพราะว่ากลัวลิซ่าจะติดโควิดนะคะอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้ค่ะก็ส่งผลให้นะคะทำให้หุ้นของ วาย จี ค่ะดิ่งลงเหวนะคะตั้งแต่เช้าค่ะและยังคงดิ่งลงต่อเนื่องนะคะอยู่เรื่อยๆอย่างที่เห็นนะคะเรียกว่าค่ะก็ตอนนี้ค่ะ Blink ทั่วโลกก็ต่างนะคะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเธอนะคะทั้งแม่ไทยแม่จีนแม่อินเดียบ้านเบสต่างๆค่ะต่างออกมาเรียกร้องกันยกใหญ่นะคะแล้วก็มีการติด แฮชแท็ก นะคะ วาย จี ค่ะ Let Lisa do her work นะคะรวมไปถึง Justice for Lisa นะคะก็คือทวงความยุติธรรมให้กับเธอค่ะแน่นอนค่ะว่าทุกคนก็อยากจะให้ วาย จี นะปล่อยลิซ่าค่ะออกมาทำงานนะคะที่เธอสมควรจะได้รับนะคะในตำแหน่งนะคะอันทรงเกียรติของเธอค่ะอย่างในฐานะนะคะ Bulgari Woman นะคะหรือว่า Global Brand Ambassador ของ Bulgari เนี่ยอย่างน้อยๆนะคะลิซ่าค่ะควรจะได้อยู่ใน วี ที อาร์ อันนี้นะคะที่เป็นแคมเปญใหม่ของทาง Bulgari ค่ะร่วมกันกับเซนดายานะคะหรือว่าลิลลี่หรือว่าวิกตอเรียนะคะคือสุดท้ายเนี่ยลิซ่าเนี่ยไม่ได้อยู่ในนั้นนะเป็นเพราะว่านะคะเหตุผลเดียวค่ะนั่นก็คือค่ะเธอนะคะไม่สามารถค่ะบินไปร่วมถ่ายทำนะคะร่วมกันกับคนอื่นเขาได้ค่ะเรียกว่าก็เสียโอกาสมากมายจริงๆเลยนะคะและล่าสุดค่ะที่ทำให้ Blink นั้นเดือดอีกรอบนึงนะคะเพราะว่า วาย จี ค่ะดันลบเพลย์ลิสต์ของลิซ่าค่ะออกจากบัญชี Spotify ของ วาย จี อยู่คนเดียวด้วยเลยนะคะโอ้ my god ต้องบอกว่าครอบจักรวาลจริงๆค่ะ วาย จี ค่ะทำทุกสิ่งนะคะกับลิซ่าเนี่ยแตกต่างจาก member คนอื่นๆนะคะอย่างเห็นได้ชัดค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะด้วยเหตุผลอะไรนะแต่ตอนนี้ค่ะมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็หุ้นของ วาย จี ค่ะก็ดิ่งเหวนะตั้งแต่ช่วงเช้ามาแล้วนะคะก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ Blink นะคะออกมาเรียกร้องค่ะทวงความยุติธรรมให้กับลิซ่าค่ะ วาย จี ก็ทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า